Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow. Maybe.
ประดับบ้านก็ได้
อย่างน้อยก็เอาไปแลกของ เอ็ม พี ซี ได้ไอ้อ้ำประมาณนั้นน่ะ
จะแลกมันไม่มี เอ็น พี ซี ที่นี่ได้
มึงเสกมาไหมเลยสัตว์
ได้ไงแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรวะ
ฮะไม่เสกจะได้ลุ้น
แล้วแล้วเมื่อกี้ใครมันบอกว่าอะไรวะ
กูฟังเพลงเสกโลโซอยู่เราและนายไงเออ
อ่ะ โอ้โบกแม่ง
จากวันนี้จะมีเรา
เอ้ยกูเจอภูเขาแม่งแบบ
เราและนาย
โคตรสูงอ่ะ
จดจำไว้
ไปสร้างบ้านข้างบนนั้นเปล่า
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
อย่าหอน โทษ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 
อย่าหอน เรียกกูเป็นหมาเลย เออน่ารักซะด้วยหมาน่ารัก หมาหมาพันธุ์อะไรวะเปิม
พันปรับปรุง
ปะพ่อมึงอะ
กูว่าแล้ว
กูติดบั๊กอะไรวะเนี่ย เฮ้ย งง พันปรับปรุงกูงงเลยเป็นไง เฮ้ยโอ้โห creeper ระเบิด ใครทำอะไรข้างบนวะ
เอ็น พี ซี เอ้ย เอ็น พี ซี ของดี เอาเอาตัวนี้กลับไปดิ
จริงดิ แหลมไก่ครับท่าน
เอาเอาจะเอา เอ็น พี ซี ตัวกลับไปวะ
ก็ล่อมันมาล่อมันมา
ยังไงดี ไม่ได้ต้องช่วยกันอ่ะช่วยกันดัน
ต้องเอางี้ล่ะทำเป็นทางแบบยาวๆไปเลยอะแล้วก็
มามาช่วยดันหน่อย
เดี๋ยวกูหานี่ก่อนละหาดินจะเวลาทำเป็นทางจะได้ทำง่ายๆ แบบนั้นจะดีสุดเดี๋ยวกูเอาเอาเหล็กไปไอรอนไปหลอมก่อน เดี๋ยวกูทำที่ขุดก่อนดีกว่า
เฮ้ยอย่าเดินหนีดิวะ
จากวันนี้
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
จะมีเรา เราและนาย เดี๋ยว แป๊บนึงนะไม้ไปไหนหมดวะ ระยำแล้วกูจะทำที่ขุดยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย skeleton ยิงว่ะ
ก็ว่าดิลูก สเกลตันดิ
เฮ้ยพาสงกรานต์มาส่งเลยเนี่ย
สงกรานต์
อืม อะไร
ก็มันชื่อ มาดูชื่อมันเลย โอ้ยยิงเต็มตัวไปหมดแล้ว
มิสเตอร์อัมโดนยิงหัวแล้วเพื่อนเนี่ยเรามีหมูตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปเลี้ยงเลย
หมูก็เก็บไว้ดิ
เดี๋ยวทำเป็นอันนี้ดันอยู่ใช่ไหม
ขี่มัน
ไอ้อ้ำเตรียมเปิดประตูให้ปื้มด้วยมันจะได้เอ็มซีเวลาดันเออนั่นฝนตกอีก
อืม เฮ้ยตีมอนข้างนอกหน่อยตีมอนข้างนอกหน่อย
เออประมาณ ฝนตกเนี่ยระยำแล้ว <coughs> เร็ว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 ดูดูมันมองเย็ดเบ้าตาแม่งโอ้มึงให้กูมาทำไมเนี่ยไอ้อ้ำของก็จะพังอยู่แล้วเดี๋ยวดอเขาออกมา โอเค ใครเข้ามาไอ้คนเนี่ย ไอ้กันเลยหน้าเนี่ยเข้ามาทำไม
ฮัลโหลครับ
อันไงตัวจริงเสียจริงครับ
โอเคมีซีครบแล้ว
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออยู่ฮะ
อ่าดีมากครับ
<coughs> เจ็บคอ
เจ็บคอนี่ทำไรมาครับเย็ดเบ้าตาเหรอฮะ
แล้วขอฮามาเชะหน่อย ขอฮามาเชะ
ไอ้สัส เฮ้ยไอ้ปื้มฝนตกหนักก็หาอะไรมาปิดปิดบ้านซะหน่อยละ
แป๊บนึง
ไม่มีไม้ว่ะ
เพิ่มทีบีมาหากูหน่อย
งั้นเป็น งั้นเป็นหินนะเปิ้ม
อ้าว
ไม่มีทีพีบอกไงไม่มีทีพี
ได้เหรอ
ไอ้เปิ้มกูเอาหินหินทำหลังคาแล้วนะ
เออ เออ solo lane เลย solo lane
อ่าโอเค
นี่กูวันโลเลยเนี่ย
โอเค
อืม
ไอ้เอ้ยใครก็ไม่ใครก็ได้มาช่วยทำหลังคาหน่อยดิ ฝนแม่งรั่ว
เก็บไว้ปลูกข้าวไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
กูทำแล้วเนี่ย
พี่ปื้มเวอร์ชันเหรอ
มันตกหนักมากเลย
หนึ่งจุดหก
ฮะ
หนึ่งจุดหกจุดสี่
เร็วเร็วมันตกหนักไว้เนี่ย
อันนึงครับไป
เฮ้ยตาของตกปะ
เดี๋ยวน้ำมันไหล
ฮัลโหล
อืมตก หายหมดเลย
อ้าว
น้ำไหลหนึ่ง
ทำแค่นี้ละอ้ำเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวทำให้
น้ำไหลสอง อินซีหนึ่งอินซีสองเสื้อดำหนึ่งเสื้อดำสอง อ่า
อ้าวผิด
วางเลยวางเลยอ้ำวางเลย
ได้มาช่วยทำหลังคาหน่อยฝนตกหนักมากเลยนะนี่
ทำไมสสเปากลับไม่ได้วะ
อืมเดี๋ยวดูซิ มีเข้าไปดูเอาไป
ใครมาอีกคนวะเนี่ย โอ้โหมารัวเลยเลยด้วย
ไม่รู้
อือหือมารัวเลยด้วย
ไม่รู้
เพิ่มมึงกลับบ้านไม่ได้ว่ะชิบหายแล้ว
มีหกคนอีกคนใครอยู่เอ็ม
อืมเจ็บ
ทีเอวะเนี่ย
ใครวะใครอยู่ห้อง เอ็ม ที เอ วะ
กูก็ไม่รู้
น้องน้องน้อง
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อน้องไอ้อ้ำ
เออ
แล้วมีไมค์ก็ไม่พูดหรือตบปากแตก
นะเพิ่งเพิ่งไปซื้อมาเพิ่งไปซื้อ
เออตบปากฉีกเลยเย็ดเย็ดเบ้าตาแม่งเลย
เออหาแล้วว่าตบปากแตก
ไอ้เชี่ยมึงเคยเล่นออกว่ะ
อ๋อเสียงขำ
ไอ้สัส
เคยเจ็บป่ะ
ของพันไล่สามสี่สามสี่สยาปีศาจปีศาจเอี้ยเอี้ยเอี้ย แม่งจะเอาตะกดเป็นเหี้ยอะไรเลย ไม่ได้เราต้องพูด เราไม่เราไม่ควรพูดคำหยาบครับ
นี่ดูได้ได้ดาบอะไรมาคือ
แรกอะ
นี่ไงพูดได้นาทีไอ้นี่แม่ง
ไหนดาบอะไรวะไหนไหนไหน
อ่าขอขอให้ให้ให้
เออดีมาก
อ๋อดาบเหล็ก
อย่า บอกแล้วอย่าเงียบเงียบไม่ตก
นี่นี่นี่อยู่ในมืออยู่ในมือ
แล้วนะ
อ๋ออยากอยากเห็นไหมอยากเห็นดาบดาบเทพกว่านี้อะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเสกไม่ต้องเสก
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าอยากเห็น
FFSO
ไอ item ในตำนาน
Shoulder
item ในตำนาน
มาช่วยทำหลังคาหน่อยดิเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวปิด
ไอ้ห่านเป็ด จะท่วมบ้านแล้วเนี่ยลูก
อ้าวการตาย
การเป็นไรอ่ะการ
ฮะขี้เกียจเดินกลับฆ่าตัวตาย
โอ้โห
เอ้า
ไอไอหอกหมา
แล้วของอ่ะ
อืมช่างมันหาใหม่
อย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องสั่งเส้นเล็กผมไปสั่งนะ
แล้วพี่ครบถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่เนี่ย
ไม่ได้ถ่ายใช่ไหมอ้าว ถ่ายเลย
อ้าวเล่นไม่ค้าก็
ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อืมอืมไม่เรื่องของ
ก็ถึงได้ชวนมันก็พี่ถึงได้ชวนไง เล่นไหมครับมันเปล่า
อืม
อย่าอย่าเชื่อมันคอมคีโมอย่าเชื่อมัน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อีโมอะไรกูพูดจริงตามจริง
อย่าเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
แล้วใครแล้วใครเป็นคนขอ
อย่าไปเชื่อมันแล้วใครขอ
กูขอเองเนี่ย
เออ
เออแล้วใครขอ
เออเคยขอ
อืมใครขอ
เคยฟังเพลงนี้นะจากวันนี้จะมีเรา
อืมไม่อะ
เราและนาย
เคยฟังแต่เพลงเพลงติ๊กติ๊ก
ของ
ติ๊กพ่อไง
ฮะ
เพลงประตู
ของโลโซ ไอ้นี่
เพลงประตู
ไม่ใช่โลโซของเสก
ก็นั่นแหละโลโซ
มันเสกโซโล
โซโล
เสกเสกกับ game mode นี่ใช่อันเดียวกันปะวะ
คนละอย่างเลยฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เสกเกมโหมดเนี่ย
เสกโซโล
โอ้ยมากเลยฮะ
รู้จักเสกจงกับเบนอ่ะ
เป็นคนโอ้ไปกันใหญ่แล้วพอกันที
ไอ้ที่คนเขาไม่ค่อยใช้กันมา
อืม มันเกี่ยวอะไรกันมะ
แล้วมาเดี๋ยวเป็นเสกปลากระเบนเนี่ยฮะ
ยังสงสัย
อ้าวมันกดโหลดไปแล้วดีกว่า
รู้จักรู้จักเสกไฮโลอ่ะ
มึงรู้จักเสกไมโล ไอ้ห่า
อ้าวมันลบออกไปไงวะเนี่ย
เสกโอโล
push push เอา app data
เสกไฮโซ เสกโอ้โห
app data app data
โอเคเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยยังเก่าอ่ะ ตี
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอา
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะเออซอมบี้ได้ pickaxe ไอ้นี่มา
จริงดิ
pickaxe เหล็ก
โอเค อ่ะเฮ้ย
อ้าวมันไปไหนหมดวะ
ร้องร้องร้องเสก
เฮ้ยเสร็จพอดีเลยเดี๋ยวขอดู Dead Island แป๊บหนึ่ง
ทีวีมาดูเปล่าทีวีมาดูหรือเปล่า
Welcome to Dead Island อ่า อันนี้อายุด้วยนะโอ้อายุพ่อมึงถึงหนึ่งร้อยปีเลยเหรอ กูอายุเท่าไหร่สิบแปดใช่ไหม สิบแปดตาม แปด ซับซับก็เนี่ย
อ้ำลองว่าให้ตีเลย เอาว่าลองว่า
นี่
เคยเคยดูบีดอ่ะเคยเคยเห็นดาบบีดอ่ะเคยเห็นดาบอิจิโกะป่ะ เคยเห็นดาบอิจิโกะป่ะ
เดี๋ยวสมัครไอ้นี่กัน ซับซับซับมิดซับมิดทำไมสมัครไม่ได้วะ ไอเฮียกูเล่น Dead Island แม่งชวนเพย์เดย์สองเดโมหัวดอมาก นี่อีกา
อีกแล้วเหรอมันชวนอีกแล้วเหรอวะ
อีกคนอีกคนอีกคนกูบอกไปแล้วนี่นี่คนละคน
ฮัลโหลขอที่คุณหน่อยอยากขุดดิน
ยังมีคนแบบนั้นอีกเหรอ
นี่สิ
มีชื่อปรับปรุง
ชิบะป ของหัก
มาดิมาการมาวะ
ทำไมกูกดไม่ได้วะเพ
เอ้ยทำไมมันเข้าโลบี
มาหาหน่อย
ซับ
อยู่ไหนอะ
ซับบิกก็ไม่ได้อะไรเดียว
ชั้นล่าง
เดี๋ยวโยนลงไปแล้วกัน
ทำไมไม่ได้วะ
เออ
อ่ายี่สิบแม่งเลย ได้ไหม ยี่สิบได้ไหม
frame rate ตกเหมือนกันนะเนี่ยฝนตกอะ
ไม่ไหวก็ห้าสิบเก้า ทำไมได้ไม่ได้อ่ะ ไอ้เปิ้ม
ฮะ
เวลาเข้าเกมเสร็จจ้ะมันจะมี Welcome to Dead Island อะไรเนี่ยแล้วก็ให้ใส่กรอกอีเมล แอดแอดจ้ะแล้วก็ตัดเพศ
โยนลงไปแล้วการไปไหน
แล้วก็อายุอ่ะ แล้วพอใส่เสร็จมันกดมันกด
อะไร
โยนลงไปแล้ว
ติ๊กไอ้พวกนี้ไม่ได้อ่ะ มันเพราะอะไรวะ
เซิร์ฟยังไม่เปิดนะ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
มันยังไม่เปิดนะ
เปิดแล้ว
ไม่
แล้วมันเปิดให้ได้ลองเล่นนี่ไงเข้าใจปะ
ไม่ มันบอกไม่อยากเปิด
นี่อย่าเปิดเพราะห้องมึงเป็นคนเปิดที่ไอ้เซิร์ฟแหละ
ไม่บอกไม่อยากเปิด
คุณตี
อย่าดื้อดิครับ
ไม่ได้ดื้อ
ครับ
เออ เดี๋ยวลองใหม่ดิทำไมไม่ได้วะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่คุณเรียกว่า เนี่ยอายุก็แมนอะไรเนี่ย ทำไมกดไม่ได้ ทำไม
เนี่ยเพิ่มไปเกมใน iPhone มันเล่นไม่ได้ เออเลอร์
เออเซิร์ฟมันล่มไหม
เห็นไหม
มันก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้มันล่ม
แล้ว
แต่พูดถึงเนี่ยพูดถึงในป่าแม่งน่าอยู่กว่าข้างนอกอีก
ปรับปรุงแม่ง ทำอะไรแน่นอนเลย
น่าทำบ้านในป่าวะ
โอ้ยเอ้ยเกมใหม่เอ้ยเกมพวกเก่าๆก็โอ้โหลดเยอะเลยเนี่ยแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สุดยอด
อะไร Witcher สองอะนะ
เออก็น่าสนเห็นว่า Witcher สามก็ใกล้มาเลยด้วย
Witcher สามน่าเล่นว่ะ
อืม
ระบบ Open World
เอาเข้ามาบ้านเพื่อนอ้าวไม่ได้เข้าเหรอ Open World
อ้าวชิบหายขุดเจอ
แล้วแล้วเมื่อไหร่ State State of Decay แบบเขาอุบจะมาวะแหม
น้ำ
อีกนานอ่ะน่าจะมีกำหนดปีหน้า
ไม่เป็นไรเว้ยรอได้ถ้าถ้าถึงวันนั้น
เขาบอกว่าเร่งพัฒนา ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เรื่องพัฒนาเลยนะ
ขนาดขนาดตอนเปิดตัวเกมเขาบอกว่าอาจจะมี multiplayer ยังไม่มีเลย
เช่นกัน Happy Valentine ไม่มี ไม่มีเธออย่างนี้ก็ยัง ยังคง ยังคิดถึง ต้องการอัปเดต อ้าวทำไมไม่อัปเดต
เพิ่มที่ขุดพังแล้วมาหาหน่อย
ไม่มี บอกครับเองมั้งดิ
ดาวน์โหลดอัป Data เออไม่สงสัยต้องอัปเดตสงสัย patch ใหม่มามั้ง <laughs> เอ็ม พี ซี แม่งไม่รวมติดอะไรตรงนั้นวะเนี่ย
เดี๋ยวตัวเกมก็เปิดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตัวเกมก็จะเปิดแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เว้ยแล้ว เอ็น พี ซี แม่งใครมันเอาไปลงตรงนี้ไว้สัส
มันลงไปเอง
โอ้ยต้องหาที่กั้นมา
มันซนไงซนซน
โซน ปัดไหนปัดไหนสามสี่ <coughs> ไอ้ตัว
อ้าวมันกดเข้าเล่นได้เอ้า
ย้อนกับวันวานจริงๆเว้ย ในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ย ธนูมันฝรั่งมันไม่เอามันฝรั่งปลูกอ่ะ
เดี๋ยวว่านี่เก็บไว้ก่อน
มันฝรั่ง
เดี๋ยวค่อยปลูกก็ได้ไม่ต้องรีบ
โอเคโอเคโอเค
อืมดึง เอ็มพีซีขึ้นมาได้ปะวะ
เฟซมาจาก แต่ยาก
ยก เอ็ม พี ซี แล้วเข้านี่ไปเลยเข้ารูเลย มานี่หน่อยครับ
อ่ะ
ให้มันเข้าไป
คุย
โอเค
กำลังตอบเฟซอยู่อ่ะเอาตัวไหน
เพิ่มเซิร์ฟเข้าได้แล้ว
นี่อ่ะให้ดันเนี่ย
เข้าได้แล้วใช่ไหม
ได้
แล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวไปนะ
ลองดัน
ไปใช่ป่ะอ่ะดันไปเฮ้ยดันไปนู่นแล้ว อืด
อุ้ย ไม่ใช่อันนี้
แม่งเดินออกมาได้ช่วยดันหน่อย
ดันอยู่ดันอยู่ใจเย็นใจเย็น ไม่ตาเขียวด้วยกูกูชอบอ่ะ ไป ไป กูไปสั่งหมอเป้งไป
คอยตีนะคอยตีคนนึงคอยตีคนนึง อย่าเดี๋ยวดันเอง
อือ
โอเคกำลังเข้าไป
ยังไง
พอถึงอ้าวตายเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เวน
อันนี้มันแลกอะไรวะอ๋อเออช่างมันอันนี้แลกดาบคุ้มกว่า
มีตัวเดียวด้วยปื้ม
แลกดาบ ไม่เป็นไรเอาไว้แลกดาบเนี่ยแหละเพราะเราต้องใช้
เฮ้ย โหแม่งเอ้ยได้ได้มาสี่ตัวแม่งเหลือตัวเดียวหอกหัก
เอาเฮ้ย เอา ตกใจ
อ้าวหมดแล้วเหรอเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ
อืม
เหลือตัวเดียว
ปรับปรุงทำกินนั่นเอง
<laughs> ปรับปรุงอีกแล้ว
ให้กูขอที่ขุดที่ขุดหมดเลยนะเว้ยไปละบ๊ายบาย
เออเอาเลย
อ้าว
เดี๋ยวขอดูเฟซแป๊บนึงนะ อ๋อ อ่ะโอเค ดาบต้องหาเนี่ย
ขุดไม้แป๊บ
ไอ เศษเศษทองใช่ไหมล่ะห้าอัน
อืม
ไปแลก
แลกดาบได้
มีอะไรบ้าง หมวกโซ่หินเหล็กไฟเรียกว่าเขาเรียกว่าไฟแช็กใช่ไหมแล้วก็ธนู
เดี๋ยวต้องทำสงสัยต้องทำนี่แล้วมั้งปักไฟรอบนอก
ระวังงั้น
จะมอนจะได้ไม่ต้องเกิด
เฮ้ย เสียงดังปึ๊ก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 วะ
ปักไฟไง
อือหือหน้าหน้าด้านมากไอ้อ้ำ อือหือคนตีนเศษทองขอบใจมากเพื่อน ให้ไปกี่อันเนี่ยสาม อันนี้มึงให้กูมาแลกอะไรนะ
อืมข้างนอกอย่างเยอะ
แลกหมวกใช่ไหมผมขอหมวกโซ่แล้วกัน โซ่แย่
เฮ้ยใครตีกู
แรกทำไมหมวกในกล่องก็มี
โอเคเดี๋ยวกำลังจะเล่าเซิ
อ่
เข้ามาเข้ามาโอ้โหตัว
ร์ฟนะ
า
นูปากเต็มตัวรายการ
อ้าวชิบหายแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยลงไปหาไม้แป๊บดิ
แม่งเต็มตัวเลย ไอ้สัสอย่างงา
เฮ้ยอาบไงวะ
อย่างปรับปรุงเลยบอกแล้วอย่าออกไปปรับปรุงอยู่
มาพูดอยู่ มึงเป็นเจ้าของ ไอ้ห่านเป็ด น้ำซุปกินเปล่าเฮ้ยโอ้โห creeper หน้าบ้าน รู
ฮะหน้าด้านคิปเปอร์หน้าด้าน
หน้าบ้าน
ชิปเปอร์หน้าด้าน
หน้าด้านมันเองอะ
นึกว่าหน้านะ
โอ้ เอาไปขุดหินต่อดีกว่าไอ้ไปทำที่ขุดกับบ้าง
หน้าปรับปรุงเปล่า
เอ้ยเอ้ยข้างในมีไม้ป่ะ ในในในเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหน้อยจังวะไปไหนหมดวะเนี่ย
บ่มี
บอมี
หาไม้มาด้วยท่าน
เดี๋ยวดู quest แป๊บหนึ่งอะ
แล้วเมื่อไหร่ ฝนจะตกวะ
S P H X จุดสี่
เอ้าไม่มีหิน
เฮ้ย
พยายามเป็ด
เขาบอกว่าอะไรวะให้สร้าง
อืม
crocodile cave
แล้วมันเขาก็ได้ในตัวอะไรวะตัว
on the mountain
จระเข้
จระเข้ยังแล้วจะสร้างยังไงไม่มีสร้างพวกก็ได้นี่เหรอ
พี่ปื้มแล้วอันนี้เป็นแมปอะไร
อืมแต่ละ แบบแบบพวกติดเกาะอะไรเงี้ย
ไหนเอาอาชีเป็นมาดู
เอาไปดู
โอ้ โอ้
แป๊บนึง
ไม่เสียมัน
ส่งให้ ไอ้คอปแล้วเอาไปยังเนี่ยไอ้รูปอะรูปปกของอันอะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเดี๋ยวเพิ่งทำเอง
เออ อยู่ในสกาย
เออ อ่าครับครับครับโหลดมาแล้วครับพี่
อ่า
บอกว่าอยู่บอกอยู่ได้ยินบอ
อะหยออะหยอ
โอ้บักหาน
หนู อะหยอ
เออแล้วทำไมไม่คุยสกายอะคะ
เฮ้ยมาช่วยกันคุณหน่อยดิหาของกัน ไอ้ใครที่อยู่ข้างล่างวะไอ้อ้ำอ่ะ
เขาอยู่ไหนอะอยู่ล่างแท้โอเคเดี๋ยวไปหามัน
กูเดินไปหามึงแล้วอ้าวใครวะไอ้การนี่ว่ะแม่งกำลังขุดพอดีเลย
ฮะ
ขุดไปขุดไป
ถอยถอยถอยเดี๋ยวขุดให้
ขุดไปขุดไป
อยู่ทางไหนทางแยกมันอะ
ไอ้การมีมีคบเพลิงเปล่า
อ๋อ
มี
เออปักไว้ด้วยถ้ามันมืดอะ
เอ้ย ไหนดีครับ
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
โอ้โหแม่งวางอือหืออือหือไอพิชโชพิชโชหรือไอ ที่
เฮ้ยเสียงลมจากใคร
เสกมาเสกมา
แตกมา
โอ้ข้างนอกเป็นที่ปั๊มเวลได้ดีเลยเนี่ย
ทำไมจะสปาวหรือว่าไงมันเกิดใช่ไหม
โอ้ monster spawn รัวเลยอะ
เออใช่สปาวสปาว
โอ้โหมึงเวลไปเถอะ
ปรับปรุงนะปรับปรุงทำผิดแล้ว
บงเลยทีเดียว
<laughs> ประมุงทำพิษ
อืม
เฮ้ยเจอ diamond อื้อหือ
เก็บดิเก็บเก็บเก็บเออไม่ได้นี่หว่าต้องต้องใช้นี่ที่ขุด
เก็บ เหล็กปะ
เออ
ที่คุณเหล็ก
เหล็กหรือทองวะ
ที่ขุดเหล็กที่ขุดเหล็กที่ขุดเหล็ก
ที่อยู่กับอ้ำอ่ะอ้ำมีอ่ะ
เอามาเอามา
ไอ้อ้ามาเอามาเอามาเอามามาเอามามาขุดเลยมา
ไหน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 
ใส่เข้าไปแล้วนี่หว่า
ขุดเลย
เยี่ยม
เจ๋งเย็ดเค เป็ดเฟ่
อ้าว
นี่ก็บอยแบง
อ่า
นี่ก็บอยแบง
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเก็บเอาไว้ทำไอ้นี่ก่อนเก็บเอาไว้ทำเอ็นโต enchant ก่อน
โอเคโอเค
เออเออเออ
อย่าเพิ่งเอาไปใช้
ไม่เอาจะใช้
เป็นรูปเลย
ไม่
อยากเจ็บหรอสงกราร
อยากเจ็บเลยนะ
กูจะตายแล้วเนี่ยกูออกลงไปหาไม้มาเจ็บมากแล้วเนี่ย
เคยโดนแบน เป้าวะ
ไอ้ทางไหนวะคอปลงทางไหน
เคยโดนแบนเป้าวะ
ลงมาลงมามันมันจะมีทางลงสุดๆเลย
เอ้ยมันมีก้อนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็เอาไง
เออก้อนเดียวก็เอาเพราะมันใช้แค่ก้อนเดียว โอ้ข้างนอกนี่โดนระเบิดเป็นรูเต็มไปหมดแล้วเนี่ยิ
เฮ้ย ไอ้กายเหมือนเราจะลงมาห นนี่เลยนะเว้ยเห็นไหม
ฮะ
มัน
เบนล็อกอ่ะ
เออ มีอะไร
หา obsidian ด้วยหา obsidian ด้วย
มีเบนฟิตติดไปแล้ว
หา obsidian เอาเพชรไปทำที่ขุดเพชรก่อน
เนี่ยถึง bedrock อะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
เอ้าไม่เจออะ
อ้าว
ช่างเหอะ
เดี๋ยวเบียงออกข้างเลย
ไอ้กายอยู่ตรงนั้นไปก่อนขุดขุดแถวนั้นไปก่อน ไอ้
ขึ้นมารับหน่อยด้านบนอะ
เออเดินมันเดินอยู่เดินอยู่
อ๋อเข้าเลยกันไม่สนใจแล้วฟิงอ้าว
มันมีทางมันมีมันมีมันมีทางหนึ่งที่ที่ลงมาสุดๆอ่ะไอ้อ้ำ
ทำไมมาเกิดบนน้ำล่ะคะ
อุ้ยซอมบี้มาจากไหนวะอุ้ย
อืม
โอ้ยไม่ลงมา
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยโอ้โห
อืม
มอนเต็มเลย
อยู่ข้าง
โอ้โ
แน่นอน
ล่าง
หเป็นฝูงเลย
ไอ้อ้ำเห็นชื่อเปล่าไอ้อ้ำเห็นชื่อกู
ต้องปั๊มเวลเลยเนี่ย
อยู่ไหน
เปล่า
เฮ้ยเสียงเกมนะโห
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไหนอยู่ไหนอะ
โอ้ เป็นฝูงเลยฮะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ไม่เห็นอะ
เอ้าแล้วทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้หัวดอ มันอยู่ไหนวะ
ไหน
เดี๋ยวก่อน
ไอ Enderman มันกลัวฝนเนี่ย
ใช่โดนฝนแล้วมันวูบวูบวูบ
เฮ้ยกูมาสุดแล้วนะ กูมาสุดนี่เลยนะแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะเอ็นเดอร์แมนว้าไปมาเหรอ
อยู่ด้านล่าง
อยู่ข้างล่างเหรอ
เออ
ไหนวะหามึงไม่เจอมึงไปอีกทางวะ
ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
ลงมาลงมาลงมา
อ่ะน
เออจะบอกว่ามันมี quest ให้ที่ให้สร้างกับดักเลยนะ
โอเค
เออมานี่ลงมาลงมา
หาหาเก็บดินปืนมาเยอะ
เออก็เนี่ย creeper ไง
มีคนโดนระเบิดอยู่ฮะ
เอาธนูยิงก็ได้เอาดาบยิงก็ได้
ๆพี่เนี่ยแหละโดนระเบิดเนี่ย
กูว่าเนี่ยทางเนี่ยเออเห็นชื่อไอ้การเปล่า
เฮ้ยทำไมไม้น้อยจังเลย
เห็นชื่อไอ้การเปล่าเออเดินไปเลยไปขุดเลย
ำไม่เห็นนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เหล็กแม่งคนลำบากว่ะ
เอ้ยนี่มันดันเจียนนี่
ดัน dungeon หอกคุณนี่ครับนั่นมัน
อืมออกออกไปแป๊บเดียวแม่งอย่างกับออกไปสนามรบ
นี่ไม่ใช่ dungeon นี่เราที่เราขุดเองกันเว้ย
ครับลงมาดูนี่ดิครับ
อ่ะเราเจออะไร
ออกไปนึกว่าสนามรบ
เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน
ครับลงมาดิมันมีอะไรอยู่อะ
แม่
มีอะไร
ตรงนั้น
หล่อนชิบหาย
เฮ้ยไอหินแดงเหรอ
เออใช่หินแดง
เฮ้ยทีทีพ่อมึงเอา
อ้าว
หินแดงพ่อมึงอะเฮ้ยระเบิด
ตัด
ระเบิดแล้ว
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงระเบิดวะ
ระเบิดแล้ว
ออกไงวะเนี่ยอ๋อ
โอ้
เสียงใคร
ย
โอ้โ
โหล
อ
ไปทองทอง
หเต็มืเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออก
มเจอของดีเลย เอามาจากไหนวะที
เดี๋ยวนี้ได้ออกเลยนะ
เอ็น ที
ซื้อดิ
เจอเหรอ
เออมีไม้ไหมอะมี
เออซื้อมา
ไอสัตว์ระเบิดได้ส้นตีนมากมึงไอ้เหี้ยแล้วไม่บอกกูเลยนะวิ่งก่อนเลย
ไม้ไหม มีไม้ไหม
อืมไม่มี
ทำทางขึ้นกัน
ใน
มึงขุดไปก่อนเลยกูขอดูเกมที่กูอัปเดตก่อน
ทำไมมาสร้างตรงนี้
เห็นเห็นอาชิเมนแล้วใช่
ขอที่คนหน่อยที่คนแตกแล้ว
ฮะ
มามามา
เห็นอาชิเมนแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วอ่านไม่ออกแปลไม่ได้
โอ้บักหาน
Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow. Maybe.